เดี๋ยวนะ เริ่มหายใจไม่ออกแป๊บนึง โอ้ยโอ้ย ลุกก็โอยนั่งก็โอยแป๊บนึง โอ้ย เจอรักแล้วก็แม่ชมยง
อ๋อแล้วก็มีกางเกงยีน แล้วก็มีกางเกงยีนด้วยนะพี่ฟ้า
พี่ฟ้าว่านี้ดีกว่า
สูตรเนี้ยนะ
มันกินไม่ได้เลยลูก
นี่แหละได้อยู่
ขอบคุณนะคะ
มีรับไหม
so cute
ผมขอเจ็บปากได้ไหม
อยากดูเกี๊ยวไม่ดูพี่ฟ้า โอเค
เจ็บปากเจ็บโทรศัพท์
ได้เลยลองดูว่า
เกี๊ยวมีคนอยากดู เกี๊ยวไม่ได้อยากดูแม่ อืม ยิ้มหน่อย ยิ้มโชว์หน่อย ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหน่อย ยิ้มโชว์หน่อย ยิ้ม ยิ้มหน่อย ยิ้ม
หักหน้าแม่จบจบ
จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย เจอรักแล้วก็แม่ชมยง หาวอีกแล้ว เหมือนแม่มันเลย กินกับหาวสองอย่าง ตื่นเช้าเหมือนกัน แก้วตื่นตั้งแต่ตีห้าเลย เฮ้ย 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 คนตื่นเช้าหมาก็ตื่นเช้า อืม จะดูเกี๊ยวก็ดูไปเลย เขาไม่ดูแม่ เขาบอกเขาจะดูเกี๊ยว อืม พอใจไหม ไอหูลูก เจอรักแล้วก็แม่ชมยง
มันกินไม่ได้ลูกกินได้ให้กินแล้ว
พี่ซันว่าช่วงนี้หนูอ้วนขึ้นปะ
อ้วน อ้วน
อุ้ย อะไรอะ
บักเก็ตหลุด
ถามจริง
จริง อุ้ยแล้วกลืนไปแล้วว่า แล้วบักเก็ตฟันอ่ะ
บ้า
จริงอ่ะ โอเค จบละ
ก็กินไปเลยเป็นไรไป
ลูกชิ้นนิ่มบักเก็ตแข็ง
<laughs> ฟ้าตัดผมสั้นน่ารักปะแต่ว่าพี่ฟ้าว่าพี่ฟ้าอยากให้มันยาวกว่านี้ ถ่ายซีรีส์สนุกไหมสนุกมากค่ะ เป็นไรอ่ะ
อืม
เป็นไรอ่ะ
เป็นฟิล
จะไม่ต้องเชิดขนาดนั้นปะ
สาจ๋า
สาไหนเอ่ย
เออ
เคี้ยวงงอะโอเคเล่นกับหลานเนาะ อืม
เออ
โอ้โห
อูตกเลย
หูลู่เลย
เราไปกินไอ้นี้กันมา
กินอะไร
ส้มตำมะ
ทำตำอะไร
ตำปูอะไรเงี้ย
พี่ซอนมีเรื่องตลกเล่าให้ฟังปะ
เรื่องอะไรอ่ะ
แบบเรื่องขำๆอะ
หมอบอกว่าไม่ค่อยให้ขำช่วงนี้
ไม่
ให้จริงจัง เราเป็นคนจริงจังได้ไหมเขาไปไหนกันหมดอ่ะ
เขาไปถ่ายค่ะหนูเหลือเราสองคนเนาะจบซีนนี้เราก็ต้องไปถ่ายยาวๆละ
หรอจะโดนยุงกัดปะ
ใคร
พวกเรา
โดนใครกัด
ยุงเป็นไรอ่ะหายใจรวยรินเลยไงข้าวปลาไม่กินนั่งรินกินแต่แล้วขาวเคยฟังไหมเพลงเนี้ยคืนนี้ไปนอนกับแม่นะไม่ต้องไปนอนกับป้าแล้วเพราะที่นอนป้าเบียขนหมาป้านึกว่านอนบนขนสัตว์นึกว่าที่นอนขนมิงป้าไม่โอเคเลยป้าเปลี่ยนผ้าปูสองอันละจะไปเก็บเงินที่แม่
แล้วมันมองหน้าพี่แบบตั้งใจมากอะดูดิ
ก็คือวันนี้ไปนอนกับแม่โอเคไหมพี่ฟ้าด้วยทำตาดิไปนอนกับแม่ไปนอนกับแม่ตัวจริงอุ้ยพี่สาวบูช
เจอรักแล้วก็แม่ชมยง
มาหาป้ามาทำไมอ่ะอยู่กับแม่มันไม่โอเคเลยเหรอหึ อยู่กับแม่มันไม่โอเคเหรอ
มันยิ้มอ่ะ พี่ซันมันยิ้ม
มันเต็มใจที่จะอยู่กับหนูไง นะ นี่ นี่เห็นไหม ลูกยังไม่รักอ่ะจะเอาคนที่ไหนมาจีบ หมายังไม่รักต้องคิดแล้วนะ คนที่ไหนจะมารักอ่ะ คนดีๆที่ไหนจะมารักขนาดหมายังไม่รัก อุ๊ย สงสารนะ บอกแม่ซิว่าไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะ ดูเห็นไหม หมายังเชิดอะเอาไงอะ บุญบาป
เค
พระอีง่างพระประหลัดขิกจะเป็นพยานให้กับหนูเองลูก
พระอะไรนะ
พระอีง่างกับพระประหลัดขิก
พระอีง่างคืออะไรอ่ะ
เป็นพระ
ถามจริง
ศักดิ์สิทธิ์นะ
ถามจริง
จริง
พระอีง่างเหรอ
ใช่พระอีง่างกับพระประหลัดขิก เป็นพยาน วี
ขอบคุณพี่ขวัญนะคะ
อืมน่ารักจัง ไปทำลูกชิ้นเนื้อหมาดีไหมเนี่ย มันทำอะไรอะ
ใคร
เดี๋ยว
หลับ มีอะไรค่อยๆพูดก็ได้ ทำไมต้องเศร้าขนาดนั้น
หมายังไม่รักอะคิดเอาเหอะ เป็นแม่ของหมาแท้ๆแต่หมาไม่รัก หลับเลย อุ้ยพี่ฟ้ามันกลนแล้วอะ
มันหลับแล้วไง
ทำอะไรอะ ช่วยด้วย พี่จ๋าฉันหนาว พี่ฟ้าถ้าสมมติว่าเรานอนอยู่ที่โรงแรมไปต่างจังหวัดนี้ใช่ปะ
อ่า
แล้วกลางคืนดึกๆเราได้ยินเสียงว่า พี่จ๋า
หนูจะออกเป็นอะไรอ่ะ
ฉันหนาว กูให้ผ้าห่มมาเลยนะ กูไม่ห่มเลยนะ กูเอาไปเลย กูไม่ห่ม อุ๊ยเชอรีนมาแล้ว
นะ อุ้ยน่ารักว่ะ
นักแสดงมาแล้วจ้า เปลี่ยนซีน สิบทับยี่สิบหก
นี่พี่ฟ้าต้องเปลี่ยนด้วย
พี่ฟ้าต้องเปลี่ยนด้วยเหรอ
ใช่จ้ะ
ใช่
ต่อไปมีพี่ฟ้านะคะ
เหนื่อยไหม
สิบยี่หก
นอนสบายเลยสิ
เหนื่อยไหม
เนี่ยแล้วทำไมหรอ
สิบทับยี่หกนะ
ดูสิ พี่ฟ้ากินลูกชิ้นไม่แบ่งเลยเกียว
หนูดี
ครับ
เหนื่อยเปล่า
ไม่เหนื่อย
เฮ้ย
ไม่เหนื่อยก็จนบ่นไม่ได้ สิบทับยี่หก มีลาลีนมีเดียน่า
อุ้ย
มีมีนามีเชลีน
หนูดีเหมือนสาวแอโรบิกหลังโลตัสเลยอะ
พี่ฟ้าดูดิ
หนูดีลองเต้นแอโรบิกเร็ว
เหมือนทีน่าเลย
หนูดีเต้นแอโรบิก
พี่พีเอากระเป๋าในรถให้หน่อยได้ไหม
feel หลังโลตัส
มันเข้ากับพี่ซันสุดอะ
เอาแล้วแล้วแล้วกระเป๋าเฟนดีอ่ะ
อ๋อที่บอกว่า
เหม็นเปล่าไม่ไหว
อ๋อ
ฉันหนาว
กินแซลอชาลอต อะไรเอ่ยนั่งก่อนเนาะ
อุ้ย ต้องไปแล้วนะทุกคน
เอาไลฟ์อยู่เหรอ
ไปละ ชมพู
จ๋าจ้า
แป๊บหนึ่งนะ เหนื่อยปะ
ไม่
ฮะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย เหนื่อยไหม
อันนี้แกหมดยัง
ว้าย ตกใจ
กลับบ้านดึกไปด้วยกัน
ทางไปเลยใช่ไหม
ไปแล้ว
เหนื่อยไหม
ไปแล้วนะจ๊ะ
เขียวมาเหนื่อยไหม